ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ DiSaurDecks รีวิวนะคะ จะมาชวน รีวิวไพ่ The Slow Tarot นะคะ ก็ของคุณ เลซี่ใช่ไหมไบรอัน คิดว่าน่าจะอ่านไม่ผิด ตัวนี้ก็จะเป็น Tarot Deck นะคะ แล้วก็ guidebook เนี่ยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยแหละ ก็จะมีไพ่ 78 ใบ แล้วก็ ตัวนี้พรีเมียม อันนี้คืออะไรอะ card stock เดี๋ยวต้องแกะดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็เป็น guidebook 24 หน้า เป็น รูปสี นะคะ โอเค แกะกันเลยดีกว่า ตัวนี้ เราได้มาจากร้าน พี่ทันแหละ ชามิ่งทัน คือถ้าใครแบบ สนใจก็ลองไปถามดู คิดว่าน่าจะยังมีเหลือแหละ จริงๆก็ได้มาสักพักแล้วนะ ก็ยังไม่แกะ โอเค ก็มาแกะกันวันนี้นี่แหละ ตัวกล่องก็จะเป็นกล่องแข็งๆนี่แหละ ก็ตัวนี้จะเป็น Made in China นะคะ จริงๆไพ่ส่วนใหญ่สมัยนี้อ่ะเขาก็ พิมพ์ที่จีนกันทั้งนั้นแหละ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบ เป็น copyright อ่ะ เป็นของแท้อ่ะ ต่อให้พิมพ์ที่จีนก็จริง มาแกะกันเลยดีกว่า เนี่ยนะคะ ก็จะมีเนี่ย เป็นตัวคู่มือ เรามาดู guidebook กันก่อน ก็จะเป็นแบบ เขาบอกว่าเป็นสีก็จริงเป็น color ใช่ปะ อ๋อ เออ เป็น color ก็จริง แต่มันก็เป็นแบบ เป็นแค่สีน้ำตาลกับสีดำอ่ะ เออ ก็ไม่ได้มีรูป ไม่ได้มีอะไร แต่ว่าก็จะแบบ อธิบายค่อนข้างละเอียดแหละทุกคน จริงมีความหมายแบบหัวตั้งหัวกลับ แปลว่าไพ่ deck นี้อ่านได้ทั้งหัวตั้งหัวกลับ เขาก็จะสอนพวกไกด์พวกอะไรอย่างเงี้ยว่ามีอะไรที่เราควรรู้ มาดูกัน อันนี้ เป็นตัวไพ่นะคะ ก็เนี่ยสันไพ่ก็จะเป็นขอบไพ่ก็จะเป็นสีธรรมดา เป็นกระดาษแบบ ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ โอเค เรา มารีวิวกันเลย เอาน้องไว้นี่ได้ไหม น่ารักอะ่ะ เออ เราจะอวดน้องต่อไปเรื่อยๆ ทุกคลิป ตัวนี้หลังไพ่ คือถ้าสมมุติว่าแบบวิธีสังเกตง่ายๆว่าไพ่ deck ไหนที่แบบอ่านหัวตั้งหัวกลับได้อะ ส่วนใหญ่วิธีที่เราใช้ก็คือ ดูหลังไพ่อะว่าหลังไพ่อะมันเหมือนกันเวลาหัวตั้งหัวกลับไหมอะนึกออกปะคือถ้าสมมุติว่าหลังไพ่มันไม่เหมือนกัน มันเป็นแบบดูแล้วดูออกเลยว่า มีเด้งไหนบ้างวะที่แบบ รู้สึกว่าแบบเห็นแล้วรู้สึกว่า มันน่าจะอ่านได้ด้านเดียวอะ <gasps> อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไพ่คว่ำทุกคน เราเอาไพ่มากองไว้บนโต๊ะเยอะเกินไปแล้วมันก็คว่ำ ไม่หาให้ดูแล้ว เออ ช่างมันเถอะ มา เรามาดูกันดีกว่า เรามาดูไพ่แต่ละใบกันดีกว่า โอเค อันนี้เป็นไพ่ The Fool นะคะ ไพ่ใบแรก เห็นชัดไหมเอ่ย ดูดิ โดนแมวข่วน อ่ะ ให้ดูไพ่ไม่ใช่เหรอ <laughs> เออ นี่ อันนี้ไพ่ตัวนี้ก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นThe Slow Tarot ใช่ไหม แล้วมันมีความเป็นแบบป่าๆนะ คือโทนสีมันก็จะเป็นโทนสีแบบน้ำตาลอ่ะ ตั้งแต่ตัวไพ่แหละ แต่ว่าเนี่ยสังเกตดูตรงนี้เห็นไหม เขาจะแบ่งเฉดไพ่ตามสูตรอ่ะ อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นพวก Major Arcana ตัวนี้ก็เป็น Suit of Wands สีนี้ แล้วก็อันนี้เป็น Cups เออ Cups สีสวยอะ ดูดิ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Suit of Swords Sword ก็จะเป็นสีออกเทาๆอ่ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Pentacles Pentacles ก็จะเป็นแบบดินๆอ่ะ สีน้ำตาล โอเค ตัวนี้เป็น The Fool นะคะ The Fool ที่แบบไม่กลัวอะไรเลย โอเค ไม่กลัวอะไรแล้ว เออ ตกลงไปข้างล่างจะเป็นยังไงก็ช่างฉัน พร้อมที่จะ step into the unknown อ่ะ เป็น The Fool ที่ให้พลังงานที่แบบ เออ จะว่าบ้าบิ่นก็บ้าบิ่นแหละ <laughs> เออ แต่เขาดูไม่กลัวอะไรจริงๆ เขาดูhappy กับการที่แบบ จะกระโดดลงไปด้วยอ่ะ ตัวนี้เป็น The Magician นะคะ อือฮึ เห็นชัดปะ ตัวนี้เป็น The High Priestess ค่ะ The High Priestess ไม่ใช่ The เออ ก็จะแบบมีความเสาเนี่ย สองสีอะไรอย่างเงี้ย อือฮึแล้วเขาก็จะมีเนี่ย ตัวเนี้ย เห็นตัวหนังสือไหม เป็นเลขโรมันอะไว้ให้แบบ เป็นกิมมิคไว้ให้สังเกตว่า เออเนี่ย เป็นไพ่สัญลักษณ์ เป็นไพ่ใบที่เท่าไหร่ แล้วก็จะมี ตัวไพ่อยู่ข้างล่าง ตัวนี้เป็น The Empress ค่ะ ก็จะเป็นแบบเนี่ยจับท้อง แลดูเป็นเหมือนแบบคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสมบูรณ์ที่พร้อมที่จะ เป็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ย พูดถึงความเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็น The Empress ค่ะ เอ้ย เมื่อกี้ The Empress ใช่ปะอันนี้เป็น The Emperor ออกเสียงผิด เออ ตาลายด้วยแหละ เอาจริง เออ ก็เป็น The Emperor นะคะ ก็จะแบบมีความเป็นจักรพรรดิอะ เป็นผู้นำแล้วก็มีเมืองอยู่ข้างหลัง เป็นเหมือนแบบ ผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็น The Hierophant นะคะ ก็จะเป็นแบบเป็นรูปเหมือนโป๊ปอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้านหลังก็จะเป็นโบสถ์ ตัวนี้เป็น The Lover ค่ะ ก็จะแบบมีความ รักกันอะ รักกันแบบไม่สนด้วยนะว่าข้างหลังไฟไหม้ก็ช่าง เห็นปะ แต่ว่าแบบ ฉันไม่สนแล้วว่าโลกมันจะเป็นยังไง ไฟไหม้บ้านก็ช่าง แต่ว่าฉันแบบ ฉัน enjoy กับความรักครั้งนี้อะ ตัวนี้เป็น The Chariot ค่ะ ก็จะพูดถึงการแบบไปข้างหน้า การเดินทางอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็น Strength ก็จะเป็นเนี่ย เป็นผู้หญิงกับสิงโต The Hermit นะคะ ก็จะเป็นคนที่แบบอยู่กับตะเกียงอ่ะ ก็จะเป็นคนที่แบบแฮปปี้กับการที่แบบอยู่คนเดียวสันโดษอ่ะ เป็นการแบบปลีกวิเวกอ่ะ ตัวนี้เป็น The Wheel ค่ะ Wheel of Fortune Wheel ใบนี้ทำไมรู้สึกแบบ เหมือนการเสี่ยงทายยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนแบบว่าแล้วแต่โชคชะตาเป็นการแบบโยนเหรียญอ่ะ โยนเหรียญเสี่ยงทาย ตัวนี้เป็น Temperance ค่ะ ข้างล่างจะเขียนว่า Balance ก็คือ Balance มันคือว่าง่ายๆมันก็คือ keyword ของ The Temperance นั่นแหละ อันนี้สีเขาสวยดีเนาะ เขาแบบใช้สีน้ำมันวาดปะ เราไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องศิลปะเท่าไหร่ เราเป็นพวกแบบเสพเฉยๆแต่ไม่มีความรู้อะ เสพแล้วรู้ว่าสวย ชอบไหม ไม่ชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นอะ อันนี้เป็น The Hangman นะคะ ก็จะเป็นแบบผู้ชายที่แบบแขวนตัวเองไว้ แขวนไว้นานแล้วด้วยนะ ที่เราไม่ยอมปล่อยตัวเองลงมา ตัวนี้เป็น Death ค่ะ Death ก็คือแบบ ก็จะเป็นโครงกระดูกอะ เป็น Death ใบนี้เราไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แต่เรารู้สึกถึงการ เรารู้สึกถึงเป็นความตายอะ แต่ว่าแค่เปลี่ยนสถานะ เป็นการเปลี่ยนสถานะจาก แต่ทุกอย่างยังคงเดิมนึกออกไหม แค่เปลี่ยนจากคนเป็นไปเป็นคนตายอะไรอย่างเงี้ย อ้าว ใบนี้คือ Temperance แล้วใบนั้นคืออะไรอะ Balance อะ อ๋อ ใบนั้นมันคือ Justice ทุกคนเราขอโทษ เอาใหม่ ใช่ไหม คำว่า Balance น่ะ ใบนี้คือ Justice แหละทุกคน แล้วใบเนี้ยคือ Temperance Temperance งง ใช่ ใบนี้คือ Justice Justice ที่เป็นถือไอ้นั่นอะ ถือคันชั่งอะ ใช่ปะ The Wheel Justice แล้วก็ The Hangman เป็นคน ทำไมจำไม่ได้อะ ทำไมเราถึงนึกเป็น Temperance วะ เพราะว่ามันเป็นความ balance หรือเปล่าอะ ขอดูสิ ใช่ ใบนั้นคือ Justice ก็คือพูดถึงการแบบ ความเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ย balance อะ ส่วนตัวนี้เป็น Temperance นะคะ Temperance ของ deck นี้คืออะไรอะ Temperance เป็นการที่เรายังสามารถยังคงใจเย็นได้ใน in the crazy situation อะก็คือให้เราแบบเหมือนยังสามารถทำใจสงบได้ในสถานการณ์ที่แบบ เออบ้าบอ อะไรอย่างเงี้ย sober life killing with kindness เออ ดีจัง เป็นการแปลไพ่ที่ดีนะ เออ ตัวนี้เป็นคำว่า temptation ตัวนี้น่าจะเป็น the devil ปะ ก็น่าจะ เพราะว่า temptation มันคือการแบบสิ่งที่แบบมากระตุ้นอะ ตัวนี้เป็น the tower นะคะ ก็เป็นแบบ tower card อะไพ่ tower ที่เรียงไพ่ขึ้นไปแล้วมันก็ล้มอะ ตัวนี้เป็น the star ค่ะ the star ที่เป็นเหมือนแบบ เหมือนดาวที่คอยนำทางในทะเลอะไรอย่างเงี้ย เป็น the star ที่เรารู้สึกว่าเขายังมีความหวังในสถานการณ์ที่แบบมันดูจะริบหรี่อะ อันนี้ The Moon นะคะ เป็น The Moon ที่ไม่ค่อยเศร้าเท่าไหร่เนาะ แต่เป็น The Moon ที่ทำให้รู้สึกถึงความแบบ ความโดดเดี่ยวอะ บอกไม่ถูก The Sun ค่ะ The Sun ที่แบบ เออ เป็น The Sun ที่แบบ joyful อะ มีความสุข ตัวนี้เป็น Judgment ค่ะ Judgment คืออะไร คือการที่เราแบบ เป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าเราเป็นอะ ใช่ มันคือการ reflection reflection คือสิ่งที่สะท้อนออกมา ตัวนี้เป็น The World ค่ะ เออ ก็เป็นต้นไม้ แล้วก็แบบ เป็นคนตัวจิ๋วๆอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น Wands นะคะ เป็น Page of Wands ไม่ใช่ Page of Wands สิ เป็น Ace of Wands เออ วันนี้สติไม่ค่อยมีนอนทั้งวันเลยอะ เออ ตัวนี้เป็น Two of Wands ค่ะ ก็จะแบบเป็นสองไม้แล้วก็มีลูกโลกอะ Three of Wands นะคะ Three of Wands ที่รู้สึกถึงการมองเห็นโอกาสไหม ตัวนี้เป็น Four of Wands ค่ะ Five of Wands เป็นความขัดแย้งแบบเด็กๆอ่ะ เป็นการแบบ เหมือนเล่นกันเนาะ อันนี้ เป็น Five of Wands ที่ทำให้รู้สึกว่า เออ น่ารักดี ตัวนี้เป็น Six of Wands ค่ะ เป็นการพูดถึงชัยชนะอะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนชนะแล้ว เย่เย่อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็น Seven of Wands ค่ะ Seven of Wands คือการ อันนี้เหมือนเขาแบบทำเพื่อตัวเองอะปีนขึ้นไปให้สูงขึ้นเพื่อตัวเอง เพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการอะทำเพื่อตัวเองอะเป็นการต่อสู้เพื่อตัวเอง อันนี้เป็น Eight of Wands ค่ะ ก็จะเป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะการสื่อสารอะตัวนี้เป็น Nine of Wands ค่ะ Nine of Wands คือการแบบตั้งกำแพง ตัวนี้ก็เป็น Ten of Wands ค่ะ อือฮึ Page of Wands Knight of Wands ตัวนี้เป็น Queen of Wands ค่ะ King of Wands เราว่าเขาใช้สีสวยจัง ตัวนี้เป็น Ace of Cups สวยเนาะ แบบ เออ จับแล้วรู้สึกดีจัง ตัวนี้เป็น Two of Cups ค่ะ เป็นความรักอีกนั่นแหละ ตัวนี้เป็น Three of Cups ก็จะเป็นแก๊งสาวๆ ปาร์ตี้น้ำชาของสาวๆ อะไรเงี้ย ตัวนี้ Four of Cups ค่ะ ก็คือแบบต่อให้ยื่นถ้วยมาให้ แต่เราก็แบบไม่อยากได้แล้วอะไรเงี้ย ตัวนี้เป็น Five of Cups ค่ะ เออ Five of Cups ที่เหมือนแบบ <laughs> โหแม่กลับมาเห็นแม่ต้องด่าแน่เลยอะไรเงี้ย <laughs> ตัวนี้เป็น Six of Cups ค่ะ เป็นความทรงจำเก่าๆ ดีๆ ตัวนี้เป็น Seven of Cups พูดถึงทางเลือก ตัวเลือก Eight of Cups คือการแบบไม่เอาแล้ว Nine of Cups คือเขาแฮปปี้ดีกับชีวิตที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ มีความสุขดีกับทุกสิ่งที่เขามีอยู่อะไรเงี้ย Ten of Cups ค่ะ ก็คือแบบความสุขสมบูรณ์อ่ะ อ๋อ นี่เป็น Page of Cups ค่ะ Knight of Cups Queen of Cups King of Cups ตัวนี้เป็น Eight of Swords นะคะ Two of Swords Three of Swords โอ้ยเป็น Three of Swords ที่แบบแค่มองก็เจ็บแล้วอะ ตัวนี้เป็น Four of Swords ค่ะ ไม่อยากทำอะไรแล้ว เหนื่อย ร้อน อะไรเงี้ย Five of Swords Six of Swords ก็คือการแบบ move ไปข้างหน้า Seven of Swords ค่ะ คือการแบบเหมือนแอบทำอะไรลับหลังอะไรเงี้ยเนาะ Eight of Swords Nine of Swords โอ้ย Nine of Swords ตัวนี้แบบ ตื่นว่าฝันร้าย เห็นแล้วจะร้องไห้อะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ Ten of Swords ที่แบบโหดมากอะ คือตายแน่อะ ตายแล้ว ตายมาหลายวันแล้วด้วย อันนี้เป็น Page of Swords นะคะ Knight of Swords Queen of Swords King of Swords ตัวนี้เป็น Ace of Pentacles ค่ะ Two of Coins สูตรนี้เขาใช้คำว่า Coins แทน Pentacles Three of Coins นะคะ Four of Coins Five of Coins คือการขอ เหมือนขอโอกาสนะเนาะ จริงๆแล้วแบบอันเนี้ยคือ Five of Coins อะมันเป็นไพ่ของการที่แบบสูญเสีย อันนี้คือเหมือนเขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วอ่ะ อันนี้เป็น Six of Coins ค่ะ Six of Coins ที่พูดถึงแบบการให้อะไรเงี้ยเนาะ Seven of Coins ทำไมแอบซ่อนไพ่อ่ะ เหมือนการรอโอกาสที่จะทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า เป็นแบบ7เหรียญที่รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ อันนี้เป็น8เหรียญนะคะ 9เหรียญ 10เหรียญ อันนี้เป็น Page of Coins ค่ะ Knight of Coins หุยเป็น Knight of Coins ที่ขับรถด้วยอ่ะ เออ ทุกคน จริงๆแล้วคือเขาขับรถอ่ะ เขาน่าจะแบบไปถึงเร็วใช่ไหม แต่แบบด้วยความที่เขาเป็น Knight of Coins อ่ะ เขาก็เลยชิลอ่ะ <laughs> ไม่รีบ อันนี้เป็น Queen of Coins ค่ะ หุยเป็น Queen of Coins ที่รู้สึกแบบแฮปปี้ ความสุขมันส่งออกมาเลยอะ เออ คือเขาแบบมีความสุขมากจริงๆ เขาแบบไม่ได้รออะไร คือเขา stable ด้วยตัวของเขาเองอะ เขาแบบมั่นคงทางอารมณ์ ไม่ได้ต้องการให้ใครมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มาเติมเต็ม มาทำให้เขารู้สึกมั่นคงอะ คือเขามั่นคงได้ด้วยตัวของเขาเองอะ อยู่เพราะอยากอยู่อะ เออ ตัวนี้ก็เป็น King of Coins นะคะ จบ หมดไปแล้ว อ่ะ ขอดูหน่อยสิ ขอลองสับดูหน่อย จริงๆไพ่ก็ไม่ได้หนา ไม่ได้บางอะไรมากเท่าไหร่อ่ะ สับก็คล่องดีอ่ะ ไม่กระชอก ขอดูหน่อยว่า ไพ่มีอะไรอยากจะโฆษณาตัวเองไหม อยากบอกคนที่แบบสนใจไพ่เด็กนี้ไหม ว่าแบบตัวเองมีจุดเด่นอะไรยังไง บ้าง จุดเด่นของเขาคือเขาไม่สนนะว่าใครจะว่ายังไง เออ คือเธอจะชอบฉันหรือไม่ชอบฉันก็คือ ก็มันเป็นเรื่องของเธออะ คือฉันชอบตัวเองอะ เออ เขาต้องรู้แน่เลยว่าแบบตอนที่เรารีวิวเรารู้สึกว่าแบบโหยไพ่ชุดนี้ไม่ค่อยถูกใจเราเลย เราไม่ค่อยชอบไพ่ที่แบบมีรูปคนเยอะๆอะ เออ แล้วไพ่เด็กนี้คือเขาแบบคนเต็มไปหมดเลยอะ เออ คือแบบเป็นภาพคนแบบ realistic นะ นึกออกไหม เป็นภาพคนที่แบบ เป็นคนแบบเหมือนสมจริงอะ คือมันเป็นภาพสีเหมือนสีน้ำมัน ภาพวาดก็จริง แต่ว่าคือเขาวาดออกมาเป็นแบบ เป็นคนที่เหมือนคนแบบสมจริงเลยอะ ซึ่งเราไม่ค่อยชอบแนวนั้น หมายถึงว่าส่วนตัวเราเองนะ ตัวเราเราไม่ค่อยถูกจริตอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบไพ่ออกมาบอกว่า เราถามว่าจุดเด่นเขาคืออะไรใช่ไหม มีอะไรอยากจะบอก เขาบอกว่า โอเค ต่อให้เธอจะไม่ชอบฉัน ก็ช่าง แต่ฉันก็แฮปปี้ดีในการที่แบบฉันเป็นแบบนี้อ่ะ เออ แต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบเราได้มาอยู่ด้วยกันแล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ได้หรอ ทำไมโดนไพ่อบรมเนี่ย อ่ะ ขอดูหน่อย อันนี้คือบอกเราใช่ไหม แล้วแบบ แล้วสิ่งที่แบบอยากบอกคนอื่นที่เข้ามาดูล่ะ เขาบอกว่า ไพ่3ใบบนคือไพ่เด็กนี้เขาตั้งใจจะบอกเรานะ แต่ว่าไพ่3ใบเนี้ย คือเขาตั้งใจจะบอกคนที่เข้ามาดู คนที่สนใจไพ่เด็กนี้ว่าแบบ โอเค อยากให้มองเขาเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือก ถ้าสมมุติว่าคุณสนใจเขาอะ เขาจะทำให้คุณสามารถแบบ เวลาเปิดไพ่แล้วสามารถขุดลึกเข้าไปถึง ตัวตนความทรงจำเก่าๆที่คุณแอบเก็บซ่อนไว้ในใจอะ เพื่อให้คุณได้รู้ว่าแบบจริงๆแล้วคุณเองอะเป็นที่รักนะ แล้วก็เขาจะช่วยให้คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ เราอะรู้สึกเหมือนแบบเขาอยากช่วยให้คุณได้รับรู้ว่าตัวเองอะเป็นที่รัก คือคุณน่ะคู่ควรกับการที่จะได้พบความรักดีๆอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ คุณไม่จำเป็นต้องแบบทำตัวให้เป็นตัวเลือกให้ใคร เพื่อที่จะแบบ เหมือนแบบไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานะที่เป็นตัวเลือกเพื่อให้ใครมาเลือกคุณนะนึกออกไหม เพราะว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองอะ คุณต่างหากที่เป็นคนที่มีสิทธิ์เลือก แล้วก็คุณน่ะแบบมีความดีพร้อม มีความน่ารักในตัวคุณที่จะทำให้คุณน่ะ เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนที่คู่ควรที่จะได้พบความรักดีๆอะ ประมาณนั้นอะ เราว่าไพ่เด็กนี้เอามาอ่านเรื่องความรักได้ดีแน่ๆเลยอะ เอาไว้เดี๋ยวจะลองเอามาใช้ทำ Pick a Deck สักคลิปนะ โอเค วันนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบาย ไม่รู้จะเด็กไหนเหมือนกัน แล้วแต่อารมณ์ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย